ตอนนี้อยู่ที่ร้านโทรศัพท์ทำธุระ นะจ๊ะ เรียวมี่
เอา
นะ โทรศัพท์ตัวเอง
มันเป็นบัวได้ไหม
แป๊บเดียว ใช้งานเยอะไปหน่อยนะคะ
เรียกเราเอง
เรียวมี่อะไรนะของผม
เรียวมีค่ะ
เรียวมีเหรอ
ใช่เรียวมี
เรียวต้องกระดกลิ้นด้วยใช่ไหม
ใช่ต้องเป็นรอเรือ
เรียวมีเขาบอกว่าต้องกระดกลิ้นด้วยเรียวมีถ้าเรียวมีมันไม่ใช่ เรียวเรียว
เรียวเรียว
เดี๋ยวสอนผมหน่อยได้ไหม เดี๋ยวเขาไม่รู้อะไรนะ
เรียวมีค่ะ
เรียว
เรียวมี สระเอรอเรือ
สระเอียว
อะไรประมาณนั้นใช่
เรียวมีประมาณนั้น
เรียวมีก็อ้ามโฆษณา
นะ
เนี่ยค่ะเรียวมี
ไม่เอาไม่โฆษณาให้หรอกโฆษณาไปก็ไม่ได้อะไร <laughs> เนอะ อ๋อนี่เขากำลังทำให้อยู่นะครับ ตัวที่ตุ๊กติ๊กบอก นะตุ๊กติ๊กบอกว่าใช้ดีมาก กันความร้อนแต่ว่าของตุ๊กติ๊กก็จะเป็น
ความจำเครื่อง128
128แต่ตัวนี้
ความจำเครื่อง 256
ความจำ เท่าไหร่นะ
256กิกค่ะ
256กิกกิกหรือจิก
จิก
จิก
GB
จิก
GB ค่ะ
GB เขารำคาญผมไม่ถามจริงผมเป็นลูกค้าที่น่ารำคาญมากงุ้งงี้งุ้งงี้ผมถามเขาตลอดเลย ประมาณนั้นน่ะนะ รอสักครู่เดี๋ยวกำลังจะกลับนะให้เขาติดเคส นะสมัครซิมเอาเน็ตแบบแรงๆพุ่งปุ๊ดปาดไปเลยนะเนี่ยไฟมันกระพริบกระพริบมันไม่ค่อยดีแล้วเครื่องนี้นะ เจ๊งบง นะจ๊ะ แม่ค้าก็สวยเหมือนกันนะจ๊ะ แต่ว่า เขาบอกเขาไม่ชอบคนอ้วนจบ เขาบริการดีมากที่บริการดีนะครับ เรามาใช้บริการกันนะ
ใช่ค่ะ ร้านเวิร์กช็อป
อ๋อ เขาบอกใช่ค่ะก่อน แล้วถ้าแนะนำมาเนี่ย
เวิร์กช็อปนะคะ
อ๋อเขามีบอกร้านด้วยร้านสมกุ่งกิงกุ้ง ร้านเลยวิช็อปนะ
เวิร์กช็อปค่ะ
โว้ ร้านเวิร์กช็อป บอกเลยฮะถ้ามาซื้อของร้านนี้คุณจะประทับใจกับแม่ค้ามาก แม่ค้าอาจจะติ้งต้องไปหน่อยนึงแต่น่ารักอยู่ ผ่าน แล้วแกกำลังทำนู่นนี่นั่น อะไรประมาณนี้ โอเคนะเดี๋ยวสักพักหนึ่งนะไม่ต้องมาถามนะว่าหายไปไหนไม่ได้ไลฟ์สด นะจ๊ะ
หนูขอ ตัวเป็นตัวนั้นนะคะ